ใบมะกรูดกับตะไคร้ครับ นี่ก็ส้มหมูครับ หรือแหนมหมูแหละครับ ใส่หมูสับไปจักหน่อยครับ เดี๋ยวกินไม่อิ่มครับ ใส่น้ำมันพืชจักหน่อยครับ ใส่หมูเลยครับ เอาพักไว้เย็นจักครู่ก่อนครับ ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ ผงชูรสครับ รสดีครับ น้ำปลาครับ มะนาวไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าส้มหมูนี่มันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วครับ ต้นหอมผักชีครับ สวัสดีวันเสาร์ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของประเทศอิสราเอลครับ หลังจากที่ผมไปรับจ้างทำความสะอาดคนในหมู่บ้าน วันนี้ก็มีเมนูลาบหมูครับ ลาบหมูกินกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ จัดไปครับ น้ำเก๊กฮวย หมดแก้วครับ จัดไปครับ กินกับผักแพวอย่างอร่อยเลยครับ ลองกับใบโหระพาครับ วะวาบ จัดไปครับ คำใหญ่ๆ ครับ จัดไป วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ขออนุญาตกินก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมดากดติดตามให้ผมเด้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ สวัสดีครับ